สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราต้องเอารถเจ้าน้องน้ำตาลของเราฮะกับ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์นะต้องเรียกว่าตัวนี้เป็นน้องน้ำตาลที่เราต้องเดินทางรถป้ายแดง เขาบอกว่าพอป้ายแดงเสร็จเราวิ่งครบ หนึ่งพัน กิโลเนี่ยเราต้อง service เพราะฉะนั้นเรามาที่ Big Wing เลียบทางด่วน Honda Big Wing เลียบทางด่วน สวัสดีครับพี่โย
สวัสดีครับพี่แมน
โอ้โห
ครับ
ผมเป็นอะไรไหมพี่ คือเขาบอกว่า หนึ่งพัน โล
ครับ
ให้มา First Check
ครับผมครับผม
แต่ผมไป สองพัน กว่าโลอ่ะ
ไม่เป็นอะไรครับเรียนเรียนให้พี่แมนทราบตามตรงอย่างนี้คือลูกค้าส่วนใหญ่จำเป็นนะครับพี่แมนที่ต้องมาเช็ค
อ่า
หนึ่งพัน กิโล
อ่าฮะ
เนื่องจากว่าเรามีการ run-in ใช่ไหมครับพวกเศษอะไรต่างๆจากการประกอบเหมือนให้ช่างมา
ครับ
recheck อีกทีหนึ่งครับพี่แมน
อ๋อโอเค ผมก็ไม่สบายใจขี่มาเฮ้ยพันแปดคลิปเดียวนะพันแปดร้อยแปดพันแปดร้อยแปดสิบโลยี่สิบสองโลเนี่ยประมาณเนี้ยเฮ้ยมันพันเกือบสองพันโลแล้วชิบหายแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
แต่ถ้ารวมของเก่าก็สองพันกว่า
แอบเห็นแล้วครับครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม เรามันจะเป็นไรไหม
ไม่ครับโดยปกติแล้วพี่แมนน้ำมันเครื่องจริงๆแล้วนะพี่แมนน่าน่าจะทราบอยู่แล้วว่ามันถูกออกแบบมาว่าให้เกินรอบหนึ่งด้วยซ้ำแต่ถ้ามันเกินรอบหนึ่งของมันไปแล้วหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยคุณสมบัติมันแย่แล้ว
อ่า อ่า อ่า
นะฮะแต่ของพี่แมนเนี่ยเช็ค หนึ่งพัน กิโลถึงแม้ว่ามันจะเลยมานิดนึงได้อยู่เราเราเราอยู่หยวนใช่ครับ
อ่า ได้อยู่ใช่ไหมโอ้ อุ่นใจครับ
ครับ
ก็ไม่กล้าพูดเยอะเพราะกลัวกลัวว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าวะแล้วอย่างนี้ก็คือเอามาทำอะไรบ้างครับ
อ่า หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกนะครับก็คือเบื้องต้นเลยก็คือมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของน้าแมนจะมีกอง ดี ซี ที
อ่า
กอง ดี ซี ที ด้วยที่นอกเหนือจากกองน้ำมันเครื่องนะครับจะมีกอง
อ่าฮะ
ดี ซี ที แล้วก็ inspect ชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็ทั้งหมดครับ
ทั้งหมด อ่าฮะ
ดูรอยรั่วซึมจากการประกอบ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็พอเครื่องยนต์เนี่ยมันถูกติดเครื่องไปแล้วจริงอยู่ครับที่ก่อนที่น้าแมนจะรับรถเนี่ยจะมีการ พี ดี ไอ Pre-Delivery นะฮะ Inspect จะมีการตรวจสอบแล้วนะฮะเบื้องต้นนะครับแต่ไม่ไม่ได้เป็นการ
อ่าฮะ
run in
อ่ะนึกออกครับ
อ่าฮะพอ run in แล้วเราควรที่จะมา first check อีกทีหนึ่ง
พูดง่ายๆว่าการ run-in ก็คือเหมือนกับใช้รถไปก่อน
ใช่ครับ
ผมจะได้รู้ว่าการที่บางทีน็อตตัวหนึ่งหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือการ
ใช่ครับ
run-in
ใช่ครับ
แต่ส่วนทีนี้การมาเช็คทั้งหมดเสร็จ
ครับ
ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
ล็อตแรกเลยของผมเปลี่ยนอะไรดีครับ
โหยของน้าแมนเนี่ยใช้ของดีเลยครับตัวนี้น้าแมน
Ultra จี โฟร์ Racing
ครับผมผมอ่า
นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ผมใช้ตัวนี้นะจริงๆมันมี Product เยอะมากเลย
product เยอะเยอะมากแต่วันนี้ผมผมขออนุญาตบอกพูดเป็นรวมๆก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวให้ลูกค้าตัดสินใจอีกทีนึงครับก็คือน้ำมันเครื่องของน้าแมนเนี่ยเป็นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นซึ่งปิโตรเลียมไม่ใช่ของไทย
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่านำเข้าจากญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
Made in Japan
ใช่ครับ Japan นำเข้าเข้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแต่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์เราก็มีในประเทศสองตัวนี้
อ่ามีฝั่งนี้ด้วย
ใช่สองตัวนี้อันนี้จะเป็นกึ่งสังเคราะห์ครับเป็นตัวธรรมดาร้อยกว่าบาทเอง
อ่า อ่ากึ่งสก คือเป็นทางเลือกให้กับ
เป็นทางเลือกให้ลูกค้าใช่ครับ
ลูกค้าแต่ผม ขอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องน้ำตาล
ครับผม
ก็เลยต้องเป็นตัวนี้เลย Ultra จี โฟร์ Racing
ครับ
ใช่ไหมอ่านอย่างนี้หรือ จี โฟร์
จี โฟร์ ครับ เรียก จี โฟร์สั้นๆใช่ครับจีโฟร์ใช่ครับ
เรียกจี โฟร์ เฉยก็ได้จี โฟร์อ่ะถ้าใครอยากเปลี่ยนตามผมก็แค่ จี โฟร์
เป็นศูนย์ ดับเบิลยู ด้วยนะครับน้าแมน
ฮะ
ใช่ครับ
โอ้
เป็นศูนย์ ดับเบิลยู
สุดยอดเลยอ่ะ ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ
ครับผม
ว้าว โอ้ นี่ได้การันตีจากญี่ปุ่นด้วยนะ
จาโซ่ครับจาโซ่ครับผม
อ่าจาโซ่ นี่คือการันตีละเพราะฉะนั้นผมก็อุ่นใจ
ครับ
ผมพูดเสมอว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของรถหรือรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ทุกครั้งเนี่ย
ครับ
ผมจะมีระยะที่เปลี่ยน
ครับ
แล้วอย่างนี้ต้องเปลี่ยนระยะเท่าไหร่
จริงๆแล้วเขาเคลมมาที่ทุกๆ สองหมื่นสี่พัน กิโล แต่ถ้าผมแนะนำแบบช่างนะครับ เราจะมาเจอกันทุกๆ หกพัน กิโล
หกพันกิโล
หนึ่งพันกิโลเมตรแรกใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเป็น หกพัน กิโลแล้วนับ
อ่าฮะ
หกพัน ต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆ
อ่า
เราจะเจอกันทุกๆ หกพัน กิโล
หกพันกิโล
ผมแนะนำให้เปลี่ยนถ่ายในช่วงระยะ หกพัน กิโลกำลังดีแต่ถ้าบางคนเขาบอกว่า
อ่าฮะ
สามพัน กิโล ผมมองว่าคุณสมบัติน้ำมันเครื่องสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ่า
มันยังไม่ผ่านปฏิกิริยาอะไรเลยน้ำเมนพอเข้าใจใช่ไหมฮะ
คือมันต้องบอกว่าปฏิกิริยาคือมันจะเป็นร้อนและเย็น
ใช่
ร้อนเย็น ร้อนเย็นอย่างเงี้ยทำให้คุณสมบัติของอ่าพวกเขาเรียกไงล่ะ
ใช่
ส่วนผสมของน้ำมันเครื่องมันเสียตัวเอง
ครับ ใช่ฮะใช่ครับ
ถูกไหมฮะ ก็เหมือนกับเครื่องยนต์เครื่องบินเนี่ยก็นับเป็นชั่วโมง
ใช่รันเป็นชั่วโมง
สตาร์ทปุ๊บ run เป็นชั่วโมงแต่รถมอเตอร์ไซค์มันมีล้อก็เลยรู้ว่ากี่กี่กิโลอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้อย่างของผมเองก็จะอยู่ที่ หกพัน กิโล
หกพัน กำลังดีครับ แต่ หมื่นสองพัน สำหรับประหยัด
อ่ะฮะ
หกพัน นี่คือกำลังดีนะฮะ
แต่ถ้าบอกว่า สองหมื่น เราไปหมื่นหนึ่งก็ยังได้อยู่
ก็ยังได้อยู่ แต่อย่างที่ผมเรียนตามตรงก็คือว่าถ้ามันมันเผลอเลยมันนิดเหมือนน้ำแมนเลยมานั่นแหละมันอาจจะมีปัญหานิดนึง
อ่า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  อ่าใช่แต่ผมพูดพูดอย่างหนึ่งนะปกติอย่างที่เขาบอกว่า
ครับ
เอ้ยน้าแมนในนี่หมื่นโล แปดพันโลผมเข้าละ
ครับ กลายเป็น หกพัน ดีกว่า ก็กลายเป็น หกพัน ที่จะง่ายกว่า เพราะว่าเรา
อ่าไม่เผื่อเหลือเผื่อขาด
service อ๋อครับผม
แต่ส่วนใหญ่ผมมันจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
คือเช่นแบบ เอ้ย อันนี้หมื่นโลนะแมน โอ้หกพันผมก็เจอก็ได้
ครับ
บางทีหกพันห้าผมก็เข้าแล้ว ถ้าเรานึกได้ เพราะว่าบางทีเราใช้รถยาว
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราพูดไม่ได้ว่าเราจะมีเวลาว่างอีกเมื่อไหร่ ถูกป่ะครับ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือตามที่บอกว่าน้องน้ำตาลต้องเจอกันอีกที หกพันโล
ครับ สิ่งหนึ่งครับน้าแมนที่ผมอยากจะบอกน้าแมนเลยนะ
อือฮึ
อันนี้เป็นเกรดพรีเมียมของเราที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อ่า
สิ่งหนึ่งเลยที่ผมการันตีได้เลยว่าน้าแมนได้น้ำมันเครื่องของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่ฮะ ฮึดูใกล้ๆเลยฮะ เนี่ยของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากญี่ปุ่นเลยเห็นไหมมีจาโซ่ด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ เพราะคือสำหรับลูกค้าที่กลัวเรื่องศูนย์บริการ กลัวเรื่องศูนย์บริการว่าค่าใช้จ่ายจะเยอะจะแพงจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษารถก็จะเป็นพวกนี้ครับ
อ่า
แล้วมั่นใจได้เลยว่าได้ของแท้แน่นอน
อือฮึ
บางทีลูกค้าจะซื้อผมให้ลิตรละ สามพัน เลย
อือฮึ
ลูกค้ามั่นใจได้ไงว่าคุณจะได้น้ำมันเครื่องแท้
อือฮึ
ของผมรับประกันคุณภาพแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ครับ
เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้
อุ่นใจได้เลยครับ
และที่สำคัญต้องบอกเลยว่าทาง Honda Big Wing ที่เรียบด่วนเองนี่ก็
ครับ
ไม่ต้องกลัวละ service เต็มเต็มข้อเลย
ใช่ครับยินดีให้บริการครับ
ช่างก็ผ่านการอบรมด้วย
ครับได้มาตรฐานและได้รางวัลด้วยครับหัวหน้าช่างเราได้รางวัลระดับ
โอ้โห
เอเชียครับ
ระดับเอเชีย
ที่หนึ่ง ใช่ครับน้องแมน
โอ้ชื่อน้องแมนคนชื่อแมนนี่หน้าตาดีเก่งด้วยนะ
ครับผม ฮ่า เก่งทุกคนด้วยครับผม
เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องห่วง
ใช่ครับ
ไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ทุกวันนี้ผมอยากจะพูดอยู่อย่างนึงว่าคุณควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ product ดีๆเช่นน้ำมันเครื่องอันดับแรกเลย
ครับ
น้ำมันเครื่องผมเป็นคนหนึ่งที่เลือกนะฮะ
สิ่งที่ดีที่สุด
สิ่งที่ดีที่สุดบางคนบอกว่ามันราคามันสูงไปหน่อยสูงไหมไม่ได้สูงนะ
ครับ
ผมพูดอย่างหนึ่งว่ามันไม่ได้สูง
ใช่ครับ
กับรถราคานี้
ใช่ครับ
แล้วถ้าคุณเลือกน้ำมันเอาเอาโง่ๆเลยน้ำมัน โอ อี เอ็ม ตลาดก็ได้
ครับ
การสูญเสียของ additive ต่างๆมันเร็ว
ครับ
เอาเราพูดตรงๆ
ครับผม
เพราะผมเคยเจอรุ่นน้องคนหนึ่งที่ใช้ low grade เลยแล้วกัน
ครับ
เครื่องพังยาวเลย
ครับ
เอาเราพูดตรงๆเราไม่ได้บัฟหรืออะไรแต่เราอยากบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่ง เหมือนกับอะไรที่มันคู่ควรที่ต้องอยู่กับเขาอะถูกไหมฮะ
ครับผม เหมือนเลือดอะเนาะคอยหล่อเลี้ยง
อ่า ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ Product น้ำมันเนี่ย
ครับ
เราพูดว่ารถเหล็กกับเหล็กที่มันขยับกันอยู่เนี่ยต้องมีอะไรที่มันเข้าไปดูแล
ครับผม ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นน้องน้ำตาลก็ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดไปดูแล
ถูกครับ ครับผม
ส่วนบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วตัวอื่น มันเหมาะไหมเกรดเหมาะกับไอ้ยังไงอะไรยังไงมาปรึกษาได้
ได้เลยครับผมยินดีครับผม
ส่วนตอนนี้น้องน้ำตาลผมเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับพี่แมน
โอ้โหเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกแล้วว่ามีหลายคนถามน้ำแมนไม่ติดสปอตไลท์
อืมใช่ผมก็สงสัยนะแมนเพราะว่าอย่างอย่างที่ผมตรวจสภาพก่อนเอ้ย รถน้าแมนทัวริง
อ่า
สปอตไลท์ไปไหน
low case ยังไม่ดี case cast by ไม่มีเลย
ใช่ครับผมทำไมอะครับ
ผมอยากเอาความสปอร์ตของเขาอ่ะให้อยู่ครบ
อืม
คือเอาตรงนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถ
ครับ
clean ไม่รู้เป็นไร
ชอบแนวเหมือนกัน
รถยนต์ standard ผมยังไม่แต่งเลย เปลี่ยนเต็มที่เลยนะ
ครับ
คือเครื่องเสียงข้างใน
มันย้อนแย้งนะน้าแมนกับบุคลิกน้าแมนนะที่ชอบความแรงผมก็แปลกใจตรงเนี้ยแหละ
เอ่อบางทีต้องบอกรถนิดนึงว่ารถซิ่งเนี่ย ทุกคนแต่งได้มันคือกะเพราที่ใส่ไข่ดาว
ครับ
แต่ผมเป็นคนที่กินกะเพรามาทั้งชีวิต
อืม ครับ
ผมอยากได้อะไรที่มันดู clean ดูสะอาด แต่งไม่ผิดนะ
ครับ
ทุกอย่างไม่ผิด แต่ผมมาอยากได้แบบนี้ ถามมีคนถามน้าแมนขึ้นภูทับเบิกล่าสุดไฟสว่างไหม ตาแตก
เฮ้ยผมผมก็ยังกังวลอยู่ว่ามันจะเห็นเหรอพอไปดูคลิปที่น้าแมนให้ผมดูอะ
อ่า
สว่างจริง
สว่าง
สว่างจริง
ผมบอกเลยถ้าถ้าคุณไม่เปลี่ยนชิวดำนะ
ครับ
<laughs> ถ้าคุณชิวแบบใสปกตินะยังไงก็มองเห็นทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากให้มันอยู่แบบนี้
ครับ
แล้วก็โชว์ความหล่อของเขาตัวของเขาเองอยู่แล้ว
อืม ผมอะ ได้ข้อมูลมาว่าคันเนี้ยรถน้าแมน เพราะว่าก่อนคนที่จะติดตั้งกล่องสามใบอะ
คันแรกของประเทศ
ปรึกษาผมปรึกษาผม เฮ้ย น้าแมนแนวนี้เหรอวะ
อ่าใช่ touring
ผม ผมก็งงว่าเฮ้ยน้าแมนแนวนี้เหรอ
คือเราขี่สปอร์ตมาทั้งชีวิตแล้วไง
ใช่
คือผมขี่สปอร์ตมาหมด
ครับ
เอาตรงๆนะลงสนามเราไปซัดข้างในให้เต็มข้อ
ครับ
แต่ใช้ชีวิตก็ผมบอกเสมอว่าการใช้ชีวิตจาก A ไป B เนี่ยเราต้องการอะไร
ครับ
ในระหว่างทางที่เราขี่ไปเราเสพบรรยากาศ เราเอาบรรยากาศข้างทางให้โดนตัวเราเข้ามาในหัวเรามากที่สุดเพื่อความสุขแล้วชาร์จแบตกลับไปทำงาน
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้ขี่เร็ว ขี่ตามกฎหมายกำหนด อ่ะร้อยหนึ่ง
เข้า concept นะผมว่า sport touring
ไม่รู้นะแต่เพื่อนผมฝรั่งเห็นบอกเฮ้ย you ก็แต่งเหมือนเขาเลย
อืมเขาก็แต่งแนวนี้เหรอฮะ
เขาก็ รุ่นเดียวกันด้วย
ว้าว
แล้วแต่งแนวนี้เลย คือใส่ปี๊บ
ครับ
เชื่อไหมว่ามีแค่บาร์แล้วผมไม่ได้ใส่ navigator ด้วยนะ
ครับ
งงไหม
งง
ผมอยากหลง
ทำไมอ่ะ
เพราะบางทีการที่วิ่งตามทางมากๆแล้วมันได้เจอแต่เส้นเดิมๆอ่ะ
ครับ
แต่การที่บางทีเราหลงออกโค้งไปมั่ง แล้วไปเข้าเข้าหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ เออเออเฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ
<laughs>
นึกออกใช่ไหม
นึกออกครับ
มันก็คือความสนุกของการเป็น touring
ครับผม
เหมือนขี่หา อาร์ ซี ก็อารมณ์เดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะต้องเป็นห่วงคันนี้มากที่สุดว่า เพราะผมต้องใช้บ่อย
ครับ
หนึ่งอย่างที่บอกแล้วมันเป็น ดี ซี ที
ครับผม
เมื่อก่อนเราบีบคลัตช์
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็สบายแล้ว ขี่แบบ
ขาดคู่
เท่ๆ ชิลๆ หล่อๆ
ครับแล้วตัวน้ำแมนตอนนี้ ดี ซี ที เป็น generation ล่าสุดด้วยค่อนข้างที่จะแม่นยำ
อ่า
ครับผม
แล้ว D- ดี ซี ที ต้องต้องมีน้ำมงน้ำมันอะไรเข้าไปดูแลไหม
อ่า ดี ซี ที ต้องมีน้ำมันอะไรเข้าไปดูแลไหมเขาใช้น้ำมันเครื่องร่วมกับน้ำมันเครื่องอะครับ
อืม อ๋อ
ทุกอย่างในระบบจะเป็นน้ำมันเครื่องแต่จะมีกอง ดี ซี ที
อีกทีหนึ่งอ๋อ
ที่มาคอยฟอกเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ของดี
ก็ดี
มันก็วนกลับไปที่เดิม
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะฉะนั้นมันเหล็กก็เหล็กอะ
ดี ซีที น้ำมันเนี่ยสำคัญมากเลยครับน้ำมันเนื่องจากว่ามันใช้
อือฮึ
pressure จากแรงดันน้ำมันด้วย
อ๋อ
อ่าฮะใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นห่วงเรื่องของ product น้ำมันมากกว่า
ใช่ครับ
อย่างที่บอกเสมอนะครับว่าเหล็กกับเหล็กถูกันนะถ้าไม่มีฟิล์มตรงกลางอะ
ครับ
ไปคิดเอาเอง
<laughs>
อ่ะอันนี้เราเราพูดตามหลักเนาะ
ใช่ครับ
เราพูดตามหลักเลย ไม่ต้องคิดอย่างอื่นไกล
ครับผม
ตามหลักเหล็กกับเหล็กสีกันโดยที่ไม่มีฟิล์มหรือสารหล่อลื่นตรงกลาง
บรรลัยแน่นอน
แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เปลี่ยนแน่นอนอย่างที่บอกแล้วก็คือ จี โฟร์
<laughs> ครับผม
เปลี่ยน จี โฟร์ ให้กับน้องน้ำตาล แล้วก็ส่วนใครที่มาใช้บริการ service ที่นี่ต้องติดต่อที่ไหนยังไงครับ
ครับ ต้องโทรเข้ามาที่
จอง
จองที่ Honda Big Wing รามอินทราครับคิวอาจจะคิวอาจจะแน่นนิดนึงแต่ทีเนี้ยในเดือนนี้ผมขอโฆษณาได้ไหมครับ
ได้เอาเลยครับ
ภายในเดือนนี้ครับน้าแมนมีกิจกรรมก็คือคิวมันค่อนข้างแน่นเพราะว่าด้วยช่างช่างมีเยอะอยู่แล้วแต่แต่รถที่เข้ามาค่อนข้างที่จะหนาแน่นแล้วใกล้สิ้นปีใช่เราตอนนี้มีอ่าเป็น
อ่า เพราะว่าจะปีใหม่
night sale
Midnight Sale
อ่าครับผมก็คือจะเปิดขยายเวลาปิดสองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นก็ทุกคนก็จะช่างก็จะต้องทำงานเพิ่มเวลาขึ้นเพื่อให้ลูกค้าได้นำรถเข้ามา
โดยประมาณ ใช่ครับ
service เพื่อออกต่างจังหวัดกัน
ใช่ครับคือ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าจะออกต่างจังหวัดนี่แหละ
ครับผม
ต้องรีบมาทำอะไรบ้างอันดับแรกเลย
ก็ควรที่จะมาของเรามีเช็คทั่วไปด้วยนะครับน้าแมนเช็คทั่วไป
อ่าฮะ
การเช็คทั่วไปคืออะไร การเช็คทั่วไปเนี่ยผมจะเช็คตาม schedule maintenance เหมือนกับเช็ค หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเลย
อ่า
เช็คก่อนออกทริปอ่าฮะก็จะเป็นการเช็คทั่วไป แล้วก็จะเช็ค
เพราะฉะนั้นก็เข้ามาใช้บริการแต่ต้องโทรล่วงหน้าหรือเข้าไปดูในเพจ
ครับผมต้องส่ง
Honda Big Wing
ครับผมรามอินทราครับ
รามอินทราเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยว่ามารับน้องน้ำตาลกลับบ้านนะฮะหลังจากที่เราไปใช้น้องน้ำตาลวิ่งกันกรุงเทพนครพนมเลยทับภูทับเบิกแล้วกลับกรุงเทพ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง กิโล แต่บวกกับของเก่าอีกห้าร้อยก็เป็น สองพัน กว่า
ครับ
นิดๆเนาะ
เกินมานิด
นิดนึงก็
เกินมานิดเดียวได้อยู่
นิดพันโล
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เพราะฉะนั้นใครที่ใช้รถใหม่อยู่อย่างผมนะฮะก็สิ่งที่ดีที่สุดคือการตรวจเช็คให้ตรงเวลา
ใช่ครับ ครับผมเพื่อรักษาประกันคุณภาพ สอง ปีไม่จำกัดระยะทางครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไม่รบกวนพี่โยแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากที่ดูแลน้องน้ำตาลผมอย่างดีขอบคุณครับพี่โยครับ
ครับ ครับผม ยินดีครับน้าแมน สวัสดีครับ
แม่อย่าลืมนะฮะจะออกต่างจังหวัดทั้งทีดูแลรถกันให้ดีๆสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ สารหล่อลื่นหรือน้ำมันเครื่องที่ดีผมอยากจะบอกว่าอะไรที่มันดีใส่ให้รถไปเถอะมันไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ product ดีๆน้ำมันเครื่องวันนี้ก็เลยไว้ใจด้วย จี โฟร์ ขอบคุณทาง Honda ที่ดูแลกันอย่างดีเลยนะจ๊ะ ไปแล้วดีครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามมาด้วยนะ